สวัสดีค่ะน้องกันค่ะวันนี้กายก็จะพามา สวนสัตว์เนาะ นี่เราก็จะอันนี้นะคะ
มือนิ่ง
เด็กยี่สิบผู้ใหญ่หนึ่งร้อย สามก็ ก็ไปสองร้อย
ก็เอาหมามานะ
สองร้อยยี่สิบนะคะทุก
สีเขียวค่ะขอบสุดเลยค่ะ สีเขียวนะครับ <laughs> ไอ้ที่เขียวลูก ไปขึ้นเลยจ้า
ครับ อันนี้คันเร่งครับ อันนี้เบรก อันนี้ล็อกเบรกครับเวลาจอดครับ เวลาปลดล็อกเหยียบคันเร่งครับ นี่ครับเดินหน้ากดซ้ายถอยหลังกดทางขวานะครับ นี่ครับสวิตช์กิจเปิด อ่ะเหยียบคันเร่งออกไปเลยครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะรบกวนถอดแมสเลยค่ะ หนึ่งสองสามรูปมือค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ไปด้านนี้หรือด้านนี้พี่
ด้านนี้ค่ะพี่ ตรงป้ายประตูสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะสันเขื่อนไม่ใช่นะพี่
อ๋อครับ โอเค ไป
ตามทางเลยค่ะ ค่อยแตะลงเลยค่ะพี่ ติดแล้วค่ะ
เอาไม่ไปอ๋อ
รถไฟฟ้าจ้ะ ไม่มีเสียงจ้ะ ไปเล
อ๋อ
ย
นานทีได้ขับรถกอล์ฟเว้ย มันไม่มีแผนที่ให้ดูเลยหรือไง
ไม่มี รถคันอื่นอะมี
ไปทางไหนห้ามเข้าห้ามเข้าไปทางนู้น
ไปแล้ว ไปไหนคะ ไปไหนคะ
จะอยู่ไหมเนี่ย
ไรเพียส สัตว์
แล้วทำไมห้าร้อยอ่ะ
ก็มาจำสองร้อยไง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมาจังค่ะ โอ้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 ครั้งแรกของพ่อนึงนะครับพ่อจะขับยังไงครับ
เฮ้ย ครั้งแรกจริงๆ แกงั้นแหละ
ไม่ดังหรอกเขาใครสัตว์ตกใจ
เฮ้ยไป
แล้วครับซิ่งแล้วครับ
ไปอ้วนอยากซิ่งอ้วนอยากซิ่ง
แล้วลงเขาด้วยนะ
อืมอันนี้สุนัขจิ้งจอก
อันนี้อะไรอะสุนัขไหนอะ
นู่นตัวมันอยู่นู่น
ตัวมันนู่น
ค่อยๆครับอ่าโอ้โห
โอเคค่ะรถจอดได้นะ
เราเป็นเจ้าแรกเลยมั้งมาเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อืม โอ้อันนี้อะไรลูกตัวอะไรนู่นน่ะ
มันจอดได้ไหมเหรอ
จอดได้จอดได้ค่ะ
ลงไหม
อุ้ยเออลงลงเฮ้ยเสือเหรอ
คือคือรถสี่โมงนะ
ตัวอะไรลูก
เสือละสี่โมง
หนึ่งชั่วโมงสามร้อยบาทรถกอล์ฟนะคะ
ล็อกเบรกโอเค
ไปเราลงมาดูกัน
ดูอะไรคะ
แม่ไม่กล้ามาเลย
ดับดับกุญแจด้วย รถพวกไม่รักนะ
ว้าวตัวอะไรลูก
เฮ้ย ถ้ากุญแจหายนี่ซวยนะอ้วน
ตัวเองก็มา
เราต้องถอดกุญแจออกไหมเนี่ย
ฟามิงโก้
โอ้
ฟามิงโก้
โอ้โห
โน่นโน่นป้ายมาดูป้ายเลย มาดูป้ายนี่ อะไรอ้าวอ้าวเอารู้ได้ไงว่าเป็นฟลามิงโก้
โอ้ ขายาวๆฟลามิงโก้ครับพ่อขา
อ้าวลูกรู้ได้ไง
รู้ค่ะ
ตัวเห็นมันตัวเป็นสีชมพูไง
อ่ะอ่ะอ่าแนะบอกพี่ๆก่อนนะคะ
นี่ค่ะทุกคน
เฮ้ยมีสีชมพูด้วย มีกระจกตกให้มันด้วยนะ
อืม สวนสัตว์ เชียงใหม่ปะล่ะลูกใช่ไหม เชียงใหม่หรือขอนแก่น ขอนแก่นนะคะโหอันนี้ตัวอะไรคะ
ไฮยีน่า ลายจุดไฮยีน่าเนี่ย
เสือนู่นครับพ่อคะ
ไหนวะ
อุ้ยเห็นใกล้มากดิอ้วน พอให้เข้าไหมเนี่ย
บ้าอันนั้นอันนั้นอีกอย่างนึงไฮยีน่าต้องอยู่นี่
ใช่ไหม
จะดูอันนี้ก่อน
โอ้ เบาๆลูกเบาๆ ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้หมาป่า
ไม่ใช่ โอ้เขามีสายช็อตด้วยน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวมันหนีเราด้วยน่ะ ตัวอะไร
ไฟฟ้าน่ะ
เออ
คือโดนปุ๊บช็อตปั๊บอะ เออไฮยีน่าลายจุด
เสือไงหรือหมา
ไฮยีน่าไฮยีน่า ไฮยีน่า ก็คือไฮยีน่าก็ไม่รู้จักกับไฮยีน่า
ก็เสือไง
ถูกคุกคามความเสี่ยงต่ำ เนื้อสัตว์ทุกชนิดอาหารคือเนื้อสัตว์
อันนี้อันตัวอะไรพ่อ หมีขอขออะไรจ้า
ขอหิวค่ะ
ขออะไรจ้าอู้ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วใบเสร็จที่มันให้มาอยู่ไหนวะ เนี่ย ดูว่า <coughs> เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เราเคยเห็น
ไปกันต่อเลย
มีเสือเนี่ยนี่มีด้วย นี่คืออะไร
เสียงอะไรเสียงนก
หืม
สถานีมีหมี อ่ะดูหมี
น้องโฟหอมออีหมีลูกดูดิ
อ๋อ อย่างนี้
หมีหมาหมีควายเห็นไหมลูก
เฮ้ยนกนกกระเจียม
นะ นะ
นกกระเจียมนู่น สีขาวนู่น
ฮะ
นู่น
อู
มีที่จอดไฟ้
ไปต่อแล้วค่ะ
บิ๊กไบค์เอาขึ้นลงมัน
เนี่ยลิงกำลังตัง
กลัวหลัง
ลิงกำลังตัง
ลิงเราดัง มันปีนได้ไหม
อืมอ่า มันต้องขี่เข้าไปหรือยังไงวะ
ไม่รู้เขาไม่ขี่กับป้ามันมีเนินไม่ให้เข้าไป
ฮะ
ไม่ให้เข้าไปเขาให้ สวนสัตว์ขอนแก่น ใช่ไหมลูก
แก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะ
แล้วรถมันจอดไหนได้
เสร็จ
จอดนี่นะ ฮะ มันมีที่จอดให้นะ
ว่าจะวนมาทำไม
ก็ตามจริงมันน่าขี่เข้าไปได้นะ อ๋อลานจอดนี่ไงถ้าจะดูลิงอ่ะ
ลานจอดรถก็
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้
อันนี้อะไร
ว้าวไอ้แรดแคะไอ้หนูแคะอะไรแคะป่ะน่ะ อูลาอูตัง
ไม่ใช่โอ้เราตังอยู่นู่น
นี่ไง นี่คาบีบาร่าเนี่ยคาบิบาร่าเนี่ย
ไหน
เนี่ย
คาบิบาร่า
เออเออใช่มีซาร่า
เออหน้ามันน่ารักเดีย
อืม
<laughs>
น่ารักเหมือนใครเหมือนใครคนนึง
เหมือนแม่ค่ะน่ารักเหมือนแม่
เหมือนหนู
ฮะน่ารักเหมือนหนูใช่เหมือนหนูจริงๆลูก
ฮัลโหลคะ
แต่ได้ดูใกล้ชิดมากเลยอะนะ
ครั้งแรก
ใกล้ชนิดแบบตะขบหน้าได้ไง
ครั้งแรกที่หนูได้ดู
ลิงกับลังตังนี่เขาไม่เปิดการแสดงว่า
สิบอืม
นี่ไงเขามีกระจกให้ดูนี่ไง
อุ้ยเจอเพื่อน <laughs> อุ้ยเจอเพื่อนพ่อปะเนี่ยพ่อปะเนี่ยพ่อนิกปะเนี่ยพ่อนิกกับน้องโฟปะเนี่ยอือหือนี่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 
นี่ไงเอง
ฮะ
อ๋อไอ้ตรงนี้มันไม่มีแล้ว
เขาไม่ได้แสดงเขาแดงแสดง
ต้องรอการแสดงนะ
ช่วงนี้โควิด
ไปไปดูคิงคองมา อูรังอูตัง นี่อูรังอูตังอยู่นี่ ฮู้ฮู้
นั่ง
ข่าวว่านะเกินชั่วโมงมันแน่นอนเลย
เกิดมันคิดยังไง
ฮะ
เกิดเขาคิดยังไง
ไม่รู้
มาเดินฮะ โอ้ลิงเต็มเลย
นู่น มันมันเป็นสถานที่แบบ
แต่น่าเที่ยวดีนะ
มันน่าจะไม่มีแล้ว
เออรู้อย่างนี้ไม่ต้องเช่ารถกอล์ฟเดินมาแล้วอยู่เดี๋ยวนะถ้าก็ดีแล้วเนี่ย
เดินได้ที่ไหนได้บ้า
เห็นไหม
นั่งรถกอล์ฟอย่างเดียว มันไม่มีการแสดงแน่เลย
กำกับเวลาอีกอ่ะ
เขามีการแสดงตอนไหน้
อู
เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ได้ดูเลย นั่งรอรออยู่
อืม
มันน่ามีเป็นรอบๆให้เรา
อืม
เร็วขึ้น ทางออก
เพื่อนหนูนั่นนะนั่งทำอะไรนะ
เป็นบ้าเหรอ
เพื่อนป่ะ
เด็กควรอยู่ในความดูแลผู้ปกครอง ที่จอหัวจอ
หนูไม่ได้เด็ก โตแล้ว
ทำไมไม่ปล่อยให้เราดูบ้างอ่ะ ฉันอยู่บนป่า
อุ้ยไปดูข้างหน้าเองนู่นน่ะเรียกเองนั่นน่ะฮู้ <laughs> ฮะ เออชะนีเรียกเองนั่นน่ะฮู้ ฮู้ นั่นน่ะ เออ น้องโฟเพื่อนเรียก
โฟ
เออหน้า
เขาเรียกว่าโฟ
ช้าช้าช้า อืมน้องโฟดูดิโอ้โหหน้า
แม่อันนี้เขาจะปล่อยน้องมาเนี่ยทางนี้น่ะ
สวยจังเลย เฮ้ยมีน้องน้อยเนี่ยน้องโฟน้องกินนมเลยไหม น้องกินนม น้องน้อยกินนมไหมนั่น อืม
เนี่ย
เนี่ย คาบาเนี่ยคาบาล่าคา
อันนี้แรดขาว
คาบาลู
โอ้โหน่ารักดีนะ
เกาะดีๆนะครู
คาบาล่าคาบาลูเออ ได้หมดเนาะ
ดูดิภาพสวยมาก
อันนี้มือขาวสิงโตขาวนี่สิงโตขาว
สิงโตขาว
แรดขาว อันนี้แรดนะ
แหละ
อันนี้อะไรอ่ะแรดผสมปนเปื้อนกันหมดแล้วไม่รู้แล้วอันไหนเป็นอันไหน
คนสถานีคนชอบแรดนะคะ
นู่นแรดแรดนู่น นู่นแรดนู่นนู่น โอ้อันนี้อันนี้เขาปล่อยธรรมชาติเลยดูดิมันเยี่ยวด้วยดู
โอ้โหดูดิ
โอ้ข้างในปล่อยธรรมชาติ
เอามาเป็นสิงช้าเฉย ได้สิงช้าเฉย
โอ้โหแรดตัวเบ้อเร่อเลย
เห็นชัดมากเลย
อ๋อที่มันร้องคือตัวตัวนี้ร้องเนี่ย
โอ้ยแรด
โอ้ยสิงช้า
เฮ้ยนู่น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 ตัวขาวนู่น
ตัวปลอมตัวจริงน่ะ
ตัวจริง
ดูจริง
เออแต่ที่สุโขทัยเขาไว้ในในในอุ้ยตัวจริงจริงว่ะ
ให้ยู
ตัวตัวตัวจริงจริงด้วย
นี่ จริงจริงจริง
อันนี้อะไรอ่ะ
เออแต่ที่สุโขทัยเขาตัวอย่างนี้แหละเขาไว้ใน
เฮ้ยวัว สิงโต
อันนี้เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
สิงโตลูกเสือลูกสิงโตขาวลูกสิงโตขาวอุ้ยตัวบุญลุ่มเลยอะ
ลานจอดทางไหนวะ
ตัวจริงด้วย มีเสือด้วยนั่น ไอ้สิงโตสิงโตค่ะที่สุโขทัยเขาไว้ในตู้ไง
ลาน ลานจอดตรงไหน
ไม่ต้องจอดเราไปเลย
อันนี้เขาไว้ข้างนอก
สถานีเสือ เสือ
อุ้ยเสือตัวจริงนี่หมูตัวจริงนั่งนิ่งเลยนุ่น
ตัวจริงนี่ก็ตัวจริง เฮ้ยน่าดูว่ะที่เนี่ยเออ
เออ นั่งนิ่งมากเลยอะ
อุ้ย
เหมือนตัวปลอมเลยอะ
รถ หรือว่ารถกอล์ฟจอดได้ทุกที่
จอดได้อะ ดึงเบรกเอาดิ
สิงโตนี่สิงโต
ดึงเบรกเอาดิ ดึงเบรกมือเอา <coughs> อันนี้สิงโตไรออน
ได้
อุ้ยนอนนิ่งเหมือนตัวปลอมเลย ดูดิ
คือแม่ดู
ตัวใหญ่มาก
แม่คือมันแบบ คือแบบ
นอนนิ่งมากเลยอะ
คือแบบมันกระโดด
เออสักทีดิ
โอ้ยอันนี้มันมีที่เดินเล่นมันด้วยนี่
นู่นอีกตัวนู่นน่ะ สวยดีนะ
เนี่ยตรงนี้ที่เดินเล่น
มันก็ไม่เห็นใกล้ๆอย่างนี้หรอกดูสิ
หันมามองแล้ว
ดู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 เหมือนน้องหมาเลยอะหน้าเอาชาบูมาเนี่ย มาให้มันกิน
โอ้ยนี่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 เสือเหมือนกัน
ไป ไหนเสืออุ้ยดูนอนอันนี้น่าจะเป็นเสือโคร่งเปล่าเอง
กูเบรกตัวโก่งเลยนะมึงยังไม่อยู่เลย ไหลลงไปเรื่อยเลย
วางโอ้
ว่าเขาปล่อยมันอ่ะเขาเขาปล่อย
อันนี้อะไรเนี่ย เก้งเผือก เก้งเผือก
เก่ง
ดูอย่างนี้ก็พอแล้วลูกเอ้ย
อ้วนเขาปล่อยมันหรือเปล่าน่ะ
เออเขาปล่อยมา อันนี้อะไร กวางดาวนะเสือดาว อะไร
กวางดาวมันมีกวางดาว
กวางดาว
น่าพาเด็กๆมานะ เนี่ยใกล้ชิดจริงๆรักป่าเลยถ้าเด็กมา
ก็เสนอผอไปดิ
<laughs> เออน่ามาจริงเนี่ยใกล้ชิด
อันนั้นเด็กได้ความรู้เนี่ย
สวยเนี่ย นะ
ไม่เอา
เนี่ยดูใกล้ชิดเลยเนี่ยใกล้ชิดจริงๆเลยเดี๋ยวนี้
กินหญ้าน้อง จับได้
จู้จู้
กัดมือแล้ว
<laughs>
หนุ่มเต็มเลยนะ
อันนั้นเขายังไม่ได้ปล่อยมาให้กินอาหาร
เมื่อก่อนมันมียีราฟปะเนี่ย
มีนี่ก็มี
ห้ามใกล้ชิดสัมผัสสัตว์ เกือบแล้วกู
อืม
<laughs> เกือบแล้วกู
เขาสวนกวาง โค้งอันตราย
แล้วไอ้พวกที่เดินเนี่ยคงเดินไม่ไหวแล้วล่ะดูแล้วอ่ะ
อืม
คนก็ไม่ค่อยมีมันก็น่าซื้อเวลาให้กันด้วย
เขาแสนกวางไม่ใช่เขา เขาแสนกวาง
สุดแล้วเนี่ย สุดแล้วเนี่ยอ้วน
โอ้นั่นปล่อยธรรมชาติเลยนนท์
อ้วนสุดแล้วเนี่ย
อืมสุดต้องคือรถแล้วค่ะลูกหมดเวลาแล้วค่ะ โอเค สวยงามพระรามเก้า
นี่อันนี้ใกล้ชิดเลยเอ็งถ่ายให้ลูกเลย ใกล้ชิดเลยเนี่ย นี่นั่งใกล้ใกล้เลย มันไม่ทำอะไรไงคนกล้าปล่อย
เอาน้องโฟกัสไปยิ้มมาเรื่อยๆยิ้มมัน
ไฮ สบายดีบ่
สวัสดีบ่
กัน
เอียงว่ะคนมันทำอะไรวะ
จับสัตว์เป็ดดีไหม กาเต็มเลย
อีกาสวัสดีบ่
แล้วดูอะมันไม่ออกเขตด้วยเนาะ
อืม
หรือว่าเขาทำไว้
ฮิปโปฮิปโป
อ๋อนี่ไง
ฮิปโปภาษาอังกฤษอะไรลูก
เดี๋ยวมันพ่นน้ำใส่นะ เฮ้ยมันมีลูกมันด้วย
<laughs> ไปลูกน่ะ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  โอ ฮิปโปภาษาอังกฤษอะไรลูก ฮิปโปโปเลยนะ
สวัสดีมัน
โปเตมัส
มีลูกมันด้วย
ไหนอะ แอบดูสิ แอบดูสิ
ต้องมันให้มัน
ว้าวไอ้เคปะน่ะ
ลูกบุญธรรม
ฮิปโป
ผู้ว่าซื้อไว้เลี้ยง
โปเตมัด
โปเตมัสฮะ
นะ
อ้วนอันนี้โคตรอยู่ใกล้ชิด
เหรอ ไปขึ้นไปดูบนก่อนลูกไป
พ่อจำโชค แต่ฝั่งนู้นลูกมัน
อืม
สองตัว
Hey you Hey you
อันนี้พ่อแม่นั่น
แล้วพ่อจะเคาะใครเดี๋ยวเขาเขาไม่เคาะกันหรอก
ทำไมไม่พ่นน้ำอ่ะ ตาหูจมูก อยู่พ้นน้ำ กดหูลงแล้วเออมันจะพ่นแล้วเดี๋ยวก็ดูมันมุดขึ้นมาพ่นนะเอ้ามันดำน้ำแล้วเออเดี๋ยวมันขึ้นมุดมาพ่นเออเดี๋ยวก็ดูดิ
ไม่ มั่ว ใช่หรือ
เออโอ้ยโอ้มันเด็กไงมันก็ขี้เล่นอ่ะ เดี๋ยวเขาดูพ่นเดี๋ยวดูพ่น
ไม่พ้นหรอก บ้าอายอายน้องโฟ
เอออาย
อายมุดน้ำหนีแล้ว เออผิวหนังเขาแห้งโอ้
อ่าเริ่มพ่นแล้วนะ
แล้วอะ พูดสักหน่อยสิมา พ่นใส่หน้าพ่อนิกหน่อยลูก
ดำน้ำอาย
เนื้อหนังหนังเขาแห้งแล้วไงเขาต้อง
อืม
เริ่ม <laughs> ตัวไรอ่ะ
ดูมันขี้ดิพุ่งกระจาย <laughs> ไอ้นู่นดันมาเปล่า
<laughs> ตูดโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
ล้างตูดไอ้สัตว์ขี้ <laughs> ไปเดี๋ยว
หรอ เอ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป
บายบายยังลูกบายบายบายพี่น้อยโอ้ยหมดแรงครับหมดแรงครับหมดแรงครับ <laughs>